ถ่ายแล้ว ถ่ายนี่คือถ่ายวิดีโอเครื่องนี้ถ่ายวิดีโอครับเครื่องนี้เป็นไลฟ์สดอยู่ น้องโดมสวัสดีครับน้องโดมกดไลค์แล้วครับลุงขอบคุณนะครับน้องโดมครับ น้องโดมตอนนี้ลุงแขกอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ สถานที่ตากอากาศบางปูนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของ นกนางนวลนะครับสวยงามมากเลยครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะทุกคนเขากำลังให้อาหารนกนะครับผมนี่เนี่ย เห็นไหมฮะสวยงามมากเลยครับผม นี่กำลังเอาอีกเครื่องหนึ่งถ่ายวิดีโอนะครับและอีกเครื่องนี้ไลฟ์สดอยู่สองเครื่องนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปลงช็อต เป็น วิดีโอสักประมาณ 5 ถึง 7 นาทีนะครับ จะเอาไปลงเป็นวิดีโอเรานะครับ เป็นคลิปเราให้เราดูว่า นี่คือสถานที่ตากอากาศบางปูนะครับจะมีนกนางนวลนะครับ ขึ้นมาทานอาหารมากินอาหารนะครับ ผมจะมีผู้คนหลายๆคนนี่ครับเขาจะเอาอาหารมาให้นกนะครับผม เขาจะมาให้นกแล้วก็นกก็จะมากินอาหารในมือนะครับเนี่ย ไปสังเกตได้เลยเห็นไหมนี่สวยงามมากเลยครับนี่คือ นกมันจะบิน มาหาอาหารในมือนะเขาจะเอาอาหารใส่ฝ่ามือนะ เป็นขนมนะครับ แล้วมันก็จะมากินในมือเรานะครับผมเห็นไหมโอ้โหสวยงามมากเลยครับเขากำลังโยนอาหารให้มันกินให้ <laughs> น่ารักมากเลยครับน่ารักมากเลยครับ นี่ โอเค ตอนนี้ก็ ลงไปนู้นนะครับนี่นู้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้อยู่มุมนี้ดีกว่านะมุมนี้สวยงามนะครับเนี่ย นี่จะมีบินมาเรื่อยๆบินมาเรื่อยๆครับผมนกนางนวลนะครับผมเห็นไหม เห็นไหมนกแกจะใช้ถ่ายวิดีโอเครื่องนี้แล้วก็เครื่องนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับผม จะให้ดูบรรยากาศทั้งสองเลยนะ นี่ฮะความสวยงามนะครับ ลูกโดมน้องเต็มบอกลูกโดมนะครับบรรยากาศสวยงามมากครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้อยู่ที่ สถานตากอากาศบางปูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ก็จะพาทุกคนมาเที่ยว <laughs> วันนี้มาเที่ยวแล้วคุณลุงแขกนะครับผมนี่ฮะนี่เจ้าหน้าที่เขาเล่นนกอยู่นะนี่
นกที่นี่เป็นมิตรกันนะ
นี่ฮะเราก็ มาเสือ <laughs> ไม่ใช่เราก็มา ถือโอกาสนะถ่ายทำวิดีโอไปเลยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยกัน นี่คือเจ้าที่โรงพยาบาลนะครับที่มากับลุงแขกนะครับผมเขามากัน เขาให้เอาแท็กซี่โรงพยาบาลพามานะครับ เสร็จแล้วก็จะพาเราเขากลับไปที่เดิมนะ ตอนนี้ก็กำลัง ไลฟ์อยู่นะครับ40 นาทีแล้วครับผมก็จะขอแค่60 นาทีนะครับผม ส่วนวิดีโอนี้ก็จะไลฟ์ไปสักประมาณ5 ถึง 6 นาทีนะครับผม ก็จะพาดูเรื่อยๆนะครับสวัสดี <laughs> เดี๋ยวเราเดินดูก่อนไปเดินดูก่อนเนี่ยบรรยากาศนะ นี่คือขอเปลี่ยนในมุมหนึ่งมามุมนี้ดีกว่า มามุมนี้มุมนี้มุมนี้เนี่ย นี่ครับมุมนี้ก็ จะมีผู้คนก็มายืนให้อาหารด้วยกันนะครับ สถานที่ตากอากาศบางปูครับจังหวัด สมุทรปราการบรรยากาศสวยงามตอนเย็นๆนะวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นสบายเลยครับนี่ เย็นสบายมากๆเลยนะครับดูข้างล่างครับ ข้างล่างสวยงามมากนะครับนกนางนวลจะนอนอยู่ ในน้ำลอยอยู่ในน้ำสวยงามมากเลยเห็นไหม สวยงามมากครับผม นี่นะครับทุกคนก็จะเอาอาหารมาให้นกกินนะครับ สวัสดีครับคุณ AG7 แจ่มสิครับผมสวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวลุงแขกจะให้ดู ชัดๆตรงนี้นะครับนี่คือ หลังจากที่นกเขาบินจิกอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะลงไปนอนอยู่ในน้ำนะครับ นอนอยู่ในน้ำนะครับนะ เขาจะรอให้ทุกคนเอาอาหารมาโยนขึ้นมาเขาก็จะบินขึ้นมาเลยคอยดูนะ จะมีคนเอาอาหารโยนเข้าไปมันก็จะบินขึ้นมา จิกจิกจิกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชิวชิวขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย <laughs> เห็นไหมบินเล่นเลย <laughs> น่ารักมากเลย โอเค ตอนนี้ลุงแขกไลฟ์สดเครื่องหนึ่งหรือเครื่องหนึ่งถ่ายวิดีโออยู่นะครับผมสองเครื่องเลยครับนี่ ครับนะครับเดี๋ยวจะลงช็อตไว้นะครับเป็นวิดีโอ สั้นๆประมาณ 6-7 นาทีนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นไหมสวยงามมากเลยครับผม บรรยากาศตรงโน้นนี่ครับมองไปไกลๆสวยงามมาก แล้วก็มาทุกคนก็จะมีนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศนะฮะ ทางเดินเข้ามาตอนนี้ร่มเย็นมากครับท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับไม่มีแดดเลยนะลมนะหมวกตกลูกหมวกตกหมวก <laughs> พอดีน้องก็ทำหมวกตกก็เลยบอกเขา ก็มานี่ครับ สำหรับวิดีโอก็ยาวอยู่ที่ตอนนี้จะให้อยู่ที่6 นาทีเนาะแป๊บหนึ่งนะลุงแขกจะจบที่6 นาทีวิดีโอแล้วก็จะถ่ายไลฟ์ต่อตอนนี้ไลฟ์เหลืออีก20 นาทีนะครับผม น้องตีปุญชัยสวัสดีครับน้องตีเนี่ยบรรยากาศสมุทรปราการนะครับน้องตี เขาเรียกว่าสถานตากอากาศบางปูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นกนางนวลโอ้โหเป็นล้านๆตัว <laughs> ไม่รู้ไม่กี่ตัวเยอะมากนะอยู่ในท้องทะเลเนี่ยอยู่ฝั่งทางนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งทางนู้นด้วยนะทางนู้นด้วย <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยววิดีโอจะขอจบวิดีโอก่อนนะครับตัวนี้เอาไว้เฉพาะไลฟ์สด